สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาเช็คในส่วนของกลุ่มฝนที่ ยังมีแนวโน้มว่าจะตกต่อเนื่องนะครับในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ภาคเหนือไล่ไปตั้งแต่เชียงใหม่ ตากนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ โซนนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานนี่ อีสานตอนบนไล่ไปตั้งแต่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ เรื่อยมาถึงมุกดาหารอุบลราชธานีนะครับสุรินทร์ แล้วก็โคราชนะครับ ก็ตรวจเจอกลุ่มเมฆฝนที่กำลังปกคลุมอยู่ในช่วง ค่ำในคืนนี้นะครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มนี้นะครับ ก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ รวมทั้งในส่วนของ ภาคใต้ตอนบนนะครับ แถวประจวบคีรีขันธ์แล้วก็แถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มเมฆฝนนะครับ แล้วก็ แถวหาดใหญ่นะครับ แถวยะลานะครับ มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ เมื่อมาเช็คในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แนวโน้มฝนในคืนนี้แล้วก็ น่าจะตกต่อเนื่องถึงเช้านะครับ เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับเนี่ยนะครับ ในคืนนี้จะมีหลายพื้นที่นะครับที่ฝนถล่มหนักนะครับ หนักขึ้นนะครับไม่ได้หยุดนะครับ นอกจากจะไม่หยุดแล้วยังหนักขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนภาคเหนือกับภาคอีสานนี่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวจังหวัดตาก แถวเชียงใหม่นะครับ แถวเชียงราย แถวพะเยานะครับ แถวลำปาง แถวลำพูน แถวแพร่ แถวอุตรดิตถ์แถวน่านนะครับ ก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้แถวท่าสองยาง จังหวัดตาก แม่สะเรียง แม่ฮ่องสอน อมก๋อย เชียงใหม่ รอยต่อระหว่าง 3 อำเภอ 3 จังหวัดนี้นะครับ ก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับรวมทั้งข้างล่างนี่ก็แถวแม่สอดแถวกำแพงเพชรนะครับ พิษณุโลกก็มีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เจ้าประจำโซนนี้นะครับ หนองบัวลำพูเลย อุดรธานี สกลนคร นครพนมนะครับ บึงกาฬหนองคายนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่มีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แถวอีสานตอนใต้นะครับ ก็เจอกลุ่มฝนอยู่แถวบุรีรัมย์นี่นะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็อุบลราชธานีบางส่วนนะครับกำลังก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกก็แถวปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะมีกลุ่มฝนเข้ามาในคืนนี้นะครับ ก็กำลังเคลื่อนตัวผ่านกรุงเทพด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็น่าจะเคลื่อนต่อไปด้านตะวันออกนะครับ กรุงเทพนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกนะครับ แล้วก็ส่วนภาคใต้ก็เจออยู่แถวสุราษฎร์ธานีแถวกระบี่นี่นะครับ แล้วก็ แถวตรังนะครับแถวหาดใหญ่รวมทั้งยะลาปัตตานีนะครับที่กลุ่มฝนกำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้แล้วก็น่าจะตกต่อเนื่อง จนถึง คืนนี้ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วเดี๋ยวไปดูเรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในระดับอำเภอที่ฝนน่าจะตกแช่นานนะครับท่านผู้ชมย้ำว่า เป็นจุดเดิมที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับก็เฝ้าระวังนะครับ ไล่ไปตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะครับ ขุนยวมนะครับ ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ สบเมยนะครับฝนกำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับขุนยวมกับสบเมยนะครับ แล้วก็จังหวัดตากก็ท่าสองยางนะครับท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งก็ ข้ามไปก็เป็นอมก๋อยเชียงใหม่นะครับก็กำลังตกนะครับนี่นะครับรอยต่อ3จังหวัดนี้สบเมยแม่ฮ่องสอนท่าสองยางตากแล้วก็ อมก๋อยเชียงใหม่นี่ฝนตกหนักนะครับตอนนี้จะเป็นป่าเยอะนะครับฝนตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องมาหลายวันหลายคืนแล้วนะครับ ส่วนเชียงใหม่ก็แม่ฮ่องสอนยังมีในส่วนของแม่ลาน้อยนะครับที่มีกลุ่มฝนประปรายนะครับแล้วก็ขุนยวมนะครับส่วนเชียงใหม่ก็จะมีแถวแม่แจ่มนะครับนอกจากอมก๋อยแล้วก็มีแม่แจ่มที่ยังตกนะครับแล้วก็ สะเมิงนะครับแม่ริม ดอยสะเก็ดนะครับ จอมทอง ที่กำลังตกนะครับดอยสะเก็ดแล้วก็อำเภอพร้าวอำเภอนี่นะครับนี่คือในส่วนของเชียงใหม่ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็เชียงรายนี่หนักนะครับเชียงรายตกมาแม่อายของเชียงใหม่ด้วยนะครับ ฝางเชียงใหม่แล้วก็ชัยปราการนะครับเชียงดาวบางส่วน ในส่วนของเชียงรายนี่ตก ครอบคลุมเกือบทุกอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่สรวยนะครับ อำเภอเมืองนะครับอำเภอพานอำเภอเทิงอำเภอป่าแดดนะครับเวียงชัยบางส่วนเวียงป่าเป้าทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงลำปางก็จะมีวังเหนือนะครับอำเภอวังเหนืออำเภอแม่ใจ อำเภอเมืองพะเยานะครับต่อเนื่องมาถึงพะเยานะครับ ภูกามยาวนะครับดอกคำใต้ จุน ปงนะครับเชียงม่วนนะครับกลุ่มนี้ฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับยังตกอยู่นะครับ นอกนั้นลำปางก็มีแจ้ห่มด้วยนะครับมีงาวนี่ตกทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็อำเภอ2จังหวัดแพร่บางส่วนที่ฝนกำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ วังชิ้นแพร่นะครับเด่นชัยแพร่สูงเม่นแพร่นะครับอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ลับแลอุตรดิตถ์นะครับที่กำลังตกนะครับรวมทั้งศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝน ในส่วนของภาคเหนือในช่วงคืนนี้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะตกต่อเนื่องถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ดูทิศทางของฝนเคลื่อนตัวจากด้านบนลงมาด้านล่างเหมือนเมื่อคืนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นจุดเดิมนะครับที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับในโซนนี้ฝนตกต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่มีแนวโน้มกระจายตัวนี่นะครับนี่คือเรดาร์จากเชียงรายนะครับ แล้วก็พอไล่มาดูเรดาร์ของอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่นเรดาร์ขอนแก่นนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนหลายกลุ่มนะภาคอีสานโดยเฉพาะด้านล่างนี่แดงนะครับฝนตกหนักนะครับ คือก่อนที่จะไปด้านล่างก็คือจะอยู่โซนนี้นะครับฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ แถวเพชรบูรณ์หล่มสักหล่มเก่าน้ำหนาวนะแล้วก็ข้ามมาถึงเลยนะครับนาแห้ว ด่านซ้ายภูเรือท่าลี่ อำเภอเมืองเชียงคานปากชมนาด้วง วังสะพุง ภูหลวงภูกระดึงนะครับเลยนี่ฝนตกเกิน 90% นะครับของพื้นที่นะครับจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ข้ามมาหนองบัวก็ถึงสุวรรณคูหานาวังนากลางอำเภอเมืองหนองบัวลำพูศรีบุญเรืองนะครับก็ฝนตกปลอยสลับหยุดสลับ หนักนะครับ อุดรนะครับ นายูง น้ำโสม บ้านผือนะครับกุดจับหนองวัวซออำเภอเมืองบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝน อำเภอเพนนะครับ อำเภอบ้านดุงอำเภอสร้างคลอมนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็ ส่วนหนองคายนี่ อำเภอสังคมนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอโพตากท่าบ่อ อำเภอเมืองนะครับอำเภอสะไคร อำเภอโพนพิสัยนะครับกลุ่มฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับส่วนบึงกาฬฝนเริ่มจะซาแล้วนะครับแต่ว่าก็ตอนค่ำดึกๆน่าจะมีมาเติมอีกนะครับ บึงโขงหลงนะครับกำลังตกนะครับแล้วก็ข้ามมาถึงสกลนี่ก็อากาศอำนวยนะครับ วานอนนิวาสวาริชภูมิพังโคนพนานิคมอำเภอเมืองสกลนครนะครับกุสุมานโพนาแก้ว กุดบากนะครับภูพานนะฝนกำลังตกนะครับก็เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ในส่วนของสกลนครก็มีนาทม บ้านแพงศรีสงครามท่าอุเทนโพนสวรรค์นะครับอำเภอเมืองนครพนมนะครับปลาบากนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วน อีสานตอนล่างครับโคราชนะครับเทพารักษ์ฝนกำลังตกหนักนะครับด่านขุนทดนะครับแล้วก็โซนนี้ก็เป็นหนองหงส์บุรีรัมย์นะครับ ลำปลายมาศอำเภอเมือง อำเภอคูเมืองนะครับ อำเภอสตึก อำเภอห้วยราชอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับก็ฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จอมพระสุรินทร์ เขาวาสินรินทร์เขาสุรินทร์นะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์บางส่วนศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับสังขบุรี สุรินทร์นะครับฝนกำลังตกแล้วก็ดูกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับว่าเคลื่อนที่ไปด้านไหนนะครับ ก็ลักษณะเคลื่อนที่จากตะวันตกไปตะวันออกนะเพราะฉะนั้นจังหวัดต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรเตรียมรับฝนต่อนะครับต่อจาก นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับน่าจะไปต่อศรีสะเกษยโสธรแล้วก็อำนาจเจริญอุบลนะครับคืนนี้อีสานหนักนะครับน่าจะหนักทั้ง เกือบทั้งภาคนะครับ มาดูในส่วนของเรดาร์ ภาคกลางนะครับภาคกลางก็เนี่ยนะครับเจอกลุ่มฝนอยู่แถวภาคตะวันออกมีประจันตคามปราจีนบุรีนะครับนาดี กบินบุรีนะครับฝนกำลังตกนะครับ อำเภอเมืองนะครับแล้วก็เจอกลุ่มฝนอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครกำลังจะเคลื่อนตัวเข้ากรุงเทพนะครับ แถวชัยบาดาลลพบุรีแถวด่านขุนทดโคราช มวกเหล็กสระบุรีนะครับปากช่องโคราชบางส่วนนะครับฝนตกหนักนี่ตะพานหินพิจิตรเนี่ยฝนตกหนักนะครับทั้งอำเภอเลย ทับพร้อพิจิตรฝนก็ตกหนักทั้งอำเภอนะครับชนแดนเพชรบูรณ์นะครับทองผาภูมิกาญจนบุรียังตกต่อเนื่องนะครับ ก็ดูในส่วนของทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับเคลื่อนจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ฝนที่ภาคใต้นะครับก็จะเจออยู่แถวนี้นะครับแถวคลองท่อมกระบี่แถววังวิเศษตรังนะครับแล้วก็ แถวนี้นะครับแถวอำเภอเมืองยะลานะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่น่าจะตกต่อเนื่องในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่ฝนโดยเฉพาะอีสานกับเหนือนะครับที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับในส่วนอำเภอตามที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ภาพรวมนะครับนี่คือข้อมูลอัปเดตในคืนนี้นะครับก็เป็นข้อมูลกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็จะเห็นภาพรวมนะครับฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับทั่วประเทศประมาณเกือบ 60% นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ